สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมผมไพโรจน์นวลนุ่มครับ
ค่ะ ค่ะ ดิฉันสุขุมานกล่ำแสงใสนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ว้าว WALAILAK ค่ะ
วลัยลักษณ์นะครับผมรายการที่จะนำพาทุกท่านนะครับเข้าสัมผัสการเปลี่ยนแปลงของมหาวิทยาลัยที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
หมาดๆในรอบ สามสี่ ปีที่ผ่านมาครับผม
ใช่แล้วค่ะ
น้องบัวครับเมื่อสักครู่เรานั่งรถไฟฟ้าผ่านนะครับตั้งแต่ทางเข้ามหาวิทยาลัยเข้ามานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ผ่านวงเวียนของมหาวิทยาลัยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับผม
เยอะมากค่ะ มีอาคารเกิดขึ้นใหม่ๆ เยอะมากนะคะ รวมถึงบรรยากาศที่สวยงามตลอดเส้นทางค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรายืนอยู่ที่อาคารไทยบุรีค่ะ
ครับผม
ซึ่งเป็นอาคารที่ศิษย์เก่า แล้วก็ศิษย์ปัจจุบันทุกท่านคุ้นชินเป็นอย่างดีค่ะ
ครับผมเป็นอาคารที่ผูกพันชาว WALAILAK ทุกคนเอาไว้ที่นี่นะครับเพราะก้าวแรกที่
ค่ะ
WALAILAK ครับการประถมนิเทศเกิดขึ้นที่นี่
ค่ะ
และการรับปริญญาบัตรก็เกิดขึ้นที่นี่ครับผม
ค่ะ
คำถามครับ
ค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างกับอาคารไทยบุรีของเรา
อ่า อย่างแรกเลยนะคะ
ที่เห็น
ด้านหน้าของทุกท่านเห็นไหมคะ เป็นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ค่ะนะคะ แล้วก็เป็น เป็นงานของส่วนสื่อสารองค์กรนะคะ ที่ใช้สำหรับสื่อสารข้อมูลภายในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ
อ่า ถ้าย้อนกลับไปสมัยเด็กๆบ่าวๆอย่างพวกเรานะครับก็จะเป็น
ค่ะ เบาๆ
ครับป้ายผ้าเราก็เขียนกันเลยครับจะประชาสัมพันธ์อะไรสักเรื่องนะครับผม
ป้ายผ้า ป้ายกระดาษบ้าง
อ่า
กระดาษลังบ้างนะคะ
ใช่ใช่ครับผมแต่ตอนนี้ทุกอย่างสามารถใช้สื่อออนไลน์นะครับในการที่จะเผยแพร่ข้อมูลอะไรต่างๆนะครับที่จะสื่อสารได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นมีเจ็ดจุดทั่วมหาวิทยาลัยของเราครับผมอ่าจุดนี้ดูขนาดใหญ่เลยนะครับจะมีจุดใหญ่ๆอีกสักสองสามจุด
ใช่ค่ะ เจ็ดจุดเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กระจายไปตามอาคารเรียนรวมต่างๆที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับน้องๆนักศึกษาและก็ผู้ที่มาเยือนทุกท่านนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะรวมถึงอาคารบริหารนะคะ แล้วก็อาคารหอพักนักศึกษาด้วยค่ะ
ครับผมก็เป็นมิติใหม่นะครับหลายคนเข้ามาก็อ่าไม่มีอีกแล้วครับป้ายผ้าสมัยเรา
ใช่ค่ะ <laughs> แต่หลายคนบอกว่า เอ๊ะ มีอะไรใหม่ๆด้วยในวันนี้ ก็คือมีละค่ะ เสื้อเปลี่ยนเสื้อ
อ่าครับผม
เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อผู้ดำเนินรายการ
เออจาก เทปที่ออกมา สามสี่ เทปที่ผ่านมานะ
feedback เป็นไงคะ
ดีมากครับผมอันแรกครับผม
โอ๊ยคิดคิดไปเองหรือเปล่า
ก็บอกว่าพิธีกรควรเปลี่ยนหน้าครับผม
<laughs> ควรเปลี่ยนหน้า เราบอกแล้วทำบุญสวยชาติหน้า
เออ
ทำหน้าสวยชาตินี้ เราจะรอความสมบูรณ์ของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ก่อนนะคะดิฉันจะรอไปโมหน้าใหม่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะคะ
ครับผม ครับผม อ่า
แต่วันนี้เราเปลี่ยนหน้าไม่ได้เราเปลี่ยนเสื้อก่อน
ครับ อ่าเสื้อเราเนี่ย
เสื้อเสื้อ เสื้อเราไม่ธรรมดา
คุ้นๆนะถ้าใครมา WALAILAK ในรอบสัก สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาครับผมเสื้อนี้เป็นเสื้อของงาน
ใช่ค่ะ
ประดู่
รวมช่อ
รวมช่อนะครับมวลคืนสู่เหย้านะครับซึ่ง
อ่า
จัดเพื่อรวบรวมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยนะครับก็บรรยากาศครึกครื้นมากนะครับในค่ำคืนนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับก็จะยังมีอีกนะครับเพราะฉะนั้นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยก็ติดตามนะครับรายการต่างๆกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับศิษย์เก่าโอ
ค่ะ
เคครับผม
ที่แน่ๆนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมสถานที่เป็นห้องห้องหนึ่งค่ะ
อ่ะ ห้องดับจิตแล้วฮะ
ซึ่ง ไม่ใช่นะมีความหมายมาก
อ่า
กับนักศึกษาบุคลากรนะคะที่อาจจะมีความตึงเครียดมีปัญหานะคะมาห้องนี้แก้ไขได้ทุกอย่างค่ะ
อ่า อ่ะอีกอย่างผมจะพาไปดู
ค่ะ
หลายคนเป็นมีความผูกพันกับห้องพยาบาลมากหน่วยพยาบาลหน่วยสถานพยาบาลของ
ค่ะ ห้องพยาบาล
WALAILAK สมัยเรา
ในอด
ในอีดีตครับผมตอนนี้ยังอยู่ไหมพี่พยาบาลสาวขึ้นหรือแก่ลงเออ
ต <laughs> อา
<laughs> เป็นยัง่ไงนะหลายคนยังยังมีความสัมพันธ์อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดูว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้องพยาบาลหรือสถานพยาบาลเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะครับผมคิดว่าทุกคนพร้อมแล้วที่ไปกับเรานะครับผม
อ่าโอเค พร้อมไหมคะ
ไป
ไปค่ะ
ครับเราเดินชมเรื่อยๆนะครับผมนี่ออมสินครับ
อ๋อ ธนาคารออมสินโอ้ยคนมาใช้บริการเยอะเลยนะคะ
อ่ามา ใช่ครับผม ตู้ เอ ที เอ็ม ครับยังจำได้ไหมครับเดือดร้อนทางการเงินเมื่อไหร่นะครับ
อ๋อใช่แล้ว โอ้ยตอนนี้เขามีสามตู้เลยนะของออมสินเนี่ย
อ่านี่ของออมสินมาเยอะครับผม
มีฝากมีถอนนะ
แต่ตู้นี้เป็นตู้อมตะของเรานะครับ
เออ <laughs> เป็น
<laughs> ผูกพันกับเรามานานมาก
เป็นที่เป็นที่พึ่งพาของพวกเรานะคะ
<laughs> เออครับผมแล้วก็อ่าไปรษณีย์
อ่าไปรษณีย์ยังอยู่
ครับผม
นะคะไปรษณีย์ยังอยู่แต่ก็ดูแบบว่าดูเป็นมาตรฐานขึ้นกว่าเดิม
อ่าใช่ครับผมให้บริการที่หลากหลาย
ค่ะแล้วก็ต่อไปก็เป็น
น้องโบครับอ่าถึงแล้วครับจุดนี้คือจุดที่พึ่งทางสุขภาพของเรานะครับคือสถานพยาบาลนะครับ
ค่ะ เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวนะคะอ่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่อ่านค่ะเบิงแน่เบิงแน่นะคะก็คือ
ฮะ
Smile and Smart Clinic นะคะเป็น
พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
Smile and Smart Center นะคะอันนี้ นะคะคุณพี่
ในความทรงจำของพี่จุดนี้คือจุดที่มาขอยาพาราสองเม็ด
<laughs> จุดนั้นนะคะเราเคลื่อนย้ายไปที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เรียบร้อยแล
อ๋อต้อนนี้ก็เลย
วนะคะ กลายเป็น Smile and Smart Center นะคะภายใต้การดูแลของส่วนกิจการนักศึกษาค่ะ
อ่าฮะ โอเค
นะคะ
จะเป็นที่พึ่งของนักศึกษาอีกจุดหนึ่งนะครับรายละเอียดอะไรเป็นยังไงให้บริการอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเข้าไปนะคะครับ
มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยตายคุณหน้าคุณตา
เอ๊ะถ้า คุณนายคุณตานะครับถ้ารุ่นแรกผมคิดว่าจำได้ทั้งสองคนครับ
<laughs> ค่ะท่านค่ะ
นี่ก็อยู่อยู่กันพร้อมแผ่นศิลาฤกษ์ของมหาลัย
<laughs> แรงมากเราทักทายกันอย่างแรงมากนะคะค่ะท่านนี้ก็คือพี่หนุ่ยสุดหล่อของเรานะคะค่ะแล้วก็พี่แอ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผ้มสวัสดีท่านทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับผม
นะคะ สวัสดีครั้งค่ะ ป้าแล้วนะคะเป็นป้านะคะ
ต้องเรียกต้องเรียกพี่ติดปากเนาะอ๋อครับผม
เราเรียกพี่ติดปากนะคะตรงนี้เป็น Smile and Smart Center นะคะให้ให้บริการอะไรอย่างไรบ้างคะพี่เพราะว่าห้องมันดูแบบน่ารักน่าอยู่มาก
ครับ
นี่ก็เป็นสถานที่นะคะที่นักศึกษาจะเข้ามาใช้บริการได้เรียกว่าประมาณดูแลใจนะคะ
อ่า
วันไหนเครียดไม่รู้จะไปไหน
ครับผม
ไม่รู้จะนึกถึงใครนะคะก็มี
อือฮึ
ค่ะ
สถานที่ที่จะดูแลใจของพวกเรานะคะ
ดูแลใจ
แต่แล้วอกหักรักคุดอย่างพี่อ่ามา
ได้
ได้
ใช้ได้นะฮะ
ได้
ได้ไหมคะ
ได้หมดเลยครับ
ได้นะคะ
อ่า
ทุกเรื่องเลยครับ
ค่ะ
ทุกเรื่องหมายถึงว่าถ้าจะมาคุยก็ได้นะคะ หรือจะมานั่งเล่นนอน
ค่ะ
อ่
เล่นอ่าน
นั่งเล่
า
หนังสือได้ดูดวง
นได้
มีไพ่ทา
ใช่
เอามีดู
โร่
ดูดวงมีมีมีใครบริการเป็นพิเศษไหมคะ
ลงด้วย
ก็มีพ่อหมอแม่หมอนี่แหละ
พ่อหมอแม่หมอมีค่าบริการไหมคะ
ทำทุกอย่างทำทุกอย่าง
ไม่มีครับ
ทุกอย่างฟรีหมด
ไม่มี ฟรีหมดค่ะ
ฟรีครับ
ฟรีหมดนะคะก็แสดงว่ารักษากายเนี่ยไปที่โรงพยาบาล
ครับ
ศูนย์การแพทย์ครับผมแต่ถ้าเรื่องสุขภาพใจอ่ามาที่
ศูนย์การแพทย์ อ่า
Smile Smart
เป็น
Center ของเรานะครับผมพี่หนุ่ย
นะคะอันนี้ก็ สอดคล้องกับในส่วนของเก่งดีมีสุขอ่าซึ่งเป็นแนวคิดในการดูแล
อ่า อ่า
ดูแลนักศึกษาค่ะ
นักศึกษา
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นความสุขค่ะ ดูแลเรื่องความสุขให้นักศึกษามีความสุขค่ะ
ครับผม เอพี่หนุ่ยครับน้องๆมาใช้บริการเยอะไหมครับที่นี่
ครับ อ่าก็เข้ามานั่งเล่นในห้องเนี้ยก็เฉลี่ยประมาณสามสิบคนต่อวันนะครับแล้วหมุนเวียนกัน
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ละเดือนก็มีน้องเข้ามาคุยให้คำปรึกษาเนี่ยก็เฉลี่ยก็ สิบถึงยี่สิบคน
ปกติน้องเข้ามาเองเลยหรือว่าเป็นเคสส่งต่อมาจากสำนักวิชาหรือยังไงครับ
มีหลายรูปแบบเลยครับก็คือ
ครับผม
walk in มาก็มีแบบพี่ครับขอคุยหน่อยก็โอเค
อ่า
ค่ะ
ครับยินดีกับที่สำนักวิชาส่งมานะครับหรือว่าส่งต่อมาจากหน่วยงานอื่นๆครับแล้วก็นัดหมาย
อืม
โอเค
นะครับ
แล้วก็ถ้าเราจะมีจิตแพทย์ด้วยนะคะ
ครับผม
ที่จะดูแล
อ่า
อ่า
น้องๆ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่อยากจะคุยนอกเหนือจากพวกเรา
อ่า
จิตแพทย์นี่ก็คือเป็นอาจารย์หมออาจารย์แพทย์ของมหาวิทยาลัยของเราจากสำนักวิชาแพทยศาสตร์ใช่
ค่ะ
อืม
ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ได้ข่าวว่าหมอหล่อด้วยครับ
อุ้ยจริงเหรอคะ
เออสายข่าวแจ้งมาแรงมากว่าลูกค้าเต็มเนี่ยบางทีแม่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพใจครับหมอหล่อ
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยตายแล้วนอกจากหมอตาที่ชื่อว่าคุณหมอลั่นล่าแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าคุณหมอที่รักษาทางใจก็คือคุณหมอปวรุษไหมคะ
อ่า อ่า
คุณหมอปวรุษจำไว้นะคะ
อ่า
เสิร์ชหาแล้วมาเจอ
ใครเคยดูอะไรนะคุณชายจตุทัศน์อะไรนะจตุจตุเทพคาถาเทพอะไรสักอย่าง
อะไรนะจุฑา
จุฑาเทพ
จุฑาเทพเออ
เทพดูจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าหล่อยังไงครับท่านนี้หล่อกว่าเออเขาว่าอย่างนั้นเออ
รอขวาฮะ อุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยตายรู้สึกเครียด ตอนนี้รู้สึกเครียด
ตามหมอเลยตามหมอเลยหมออยู่ไหมฮะ
ตามหมอด่วนค่ะพี่ๆน่าจะให้คำปรึกษาไม่ได้ขอขอเป็นคุณหมอปวรุษ
มานัดที่นี่ก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งไปได้
อ่
อ่
ได้เอ
าโอ
า
อโอเคค่ะทีนี้
เค
บายพาสไปเลยนะครับไม่ต้องทำบัตร
ทีนี้ขอชมพื้นที่ห้องหน่อยค่ะพี่
ครับผมเดี๋ยวให้พี่แนะนำว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ
ได้เลยครับ ได
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผม้โอเคครับ
ครับ
ค่ะ เริ่มจากมุมแรกนะคะ พอเข้ามานะคะ
ค่ะ
ก็จะมีที่นั่งเล่นสบายๆนะ อันนี้เป็นมุมศึกษาส่วนตัว ใครอยากจะเอางานมาทำ
ค่ะ
อยากจะมาใช้คอมพิวเตอร์
เหมือนคาเฟ่เลยอ่ะ
ก็
ใช่ครับนั่ง
ใช้ได้นะคะอันนั้น
นี่ถ้าสูบกาแฟซะ
เล่น
นั่งเล่น
หน่อยนะครับจะสมบูรณ์มาก
เออ
<laughs> จะจะป่วยทุกวันเลยครับ
จะป่วยแต่ว่าอยากมาหาคุณหมอ
ค่ะ
อ่า
อันนี้
ปวรุษ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ป่วยค่ะ มาอยากจะมา
อ๋อ
อ่
ก็มามานั่ง
มานั่งเพลิดเพลินมานั่ง
า
เพลิดเพลิน
สบายใจ
ค่ะ มีหนังสือให้อ่าน
มีหนังสือให้อ่านนะคะ
นะคะหนังสือพัฒนาตัวเองนะคะ
อุ๊ย
ครับด้านจิตวิทยาด้านอะไร
ค่ะด้านจิต
อัจฉริยะ
ค่ะ
ฉลาดขึ้นทันทีค่ะทันทีที่อ่านนะคะขออ่านแค่ปกก่อนนะคะเอาให้เกินสักแปดบรรทัดนะคะ
ค่ะ
<laughs> ฉลาดอัจฉริยะฉลาดขึ้นทันทีด้วยวิธีง่ายๆไอเดียพัฒนาอุ้ยหนังสือดีๆเยอะแยะมากมาย
อ่าสำหรับเด็กที่อยากจะพัฒนา
ค่ะ
ตัวเองนะคะ
อืม
ในหนังมีหนังสือมีค่ะ
หนังสือก็มีนะคะแล้ว
สี่ร้อยกว่าเล่มนะครับสี่ร้อยกว่าเล่ม
สี่ร้อยกว่าเล่ม
สี่ร้อยกว่าเล่มนะคะแล้วมีอย่างอื่นอ๋อนี่มุมนี้นะคะ
ครับผม มุมนี้ก็เป็นมุมสำหรับมานั่งทำงาน
ค่ะ
กลุ่มนะครับทำการบ้านมานั่งคุยอะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่ได้เลย
อ่า ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
นะครับ
อุ้ยตรงนู้นมีมีหมงมีหมอน
แต่ละแต่ละ
ใช่ครับ
มีหมอน
นี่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 ผมต้องจองเดี๋ยวยังไม่รู้นะว่านี้มี
อะไรคะอะไรคะ
อ่าอันนี้คือ
เกมบอร์ด
บอร์ดเกมครับบอร์ดเกม
เออบอร์ดเกม
อะไรคะไหนคะ
บอร์ดเกม
อ่านี่
เล่นได้แล้ว
เนี่ยครับ
เล่นได้นะครับผม
แต่เลือก
เล่นได้หมดเลยนะครับ
โอ้ตายแล้วเยอะแยะมากมาย
เออ เยอะแยะมากมายนะครับ
นะครับ
อ๋อดีค่ะดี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 
นะครับ เกมเศรษฐีอาจารย์โบเคยเล่นไหมครับ
เกมเศรษฐีเคยเล่นค่ะเป็นเป็นยาจกทุกครั้ง
แต่เป็นเยจบ
<laughs> ไม่เคยชนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ค่ะพี่อันนี้คือ
นอนได้นั่งได้
หมอนเอาไปใช้นอนนอนได้นั่งได้เล่นได้
นอนได้นั่งได้อุ้ย สีม่วง
เออแสดม่วงน้องพี่แล้ว
นะครับหลากสี
ค่ะหลากสีนะคะ
นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนแบบนั่งพื้นนะครับอยากอยาก
อ่
อ๋อ
จะนั่งล้อมโต๊ะญี่ปุ่นครับ
า โอ้ดีค่ะ
อ๋อ
ครับ
บรรยากาศสบายๆนะคะ
ใช่ครับ
อุ้ย happy happy
เออ
ก็คือน้องๆมานั่งอ่านหนังสือได้
อ่า ได้ครับ
พี่ว่าไม่ใช่นั่งเลยค่ะแบบนั้นอะ
ใช่ครับ
อันนี้นอน
ต้องเอน
แล้วมี
ได้
ร้อยแปดสิบ องศา
bean bag bean bag ไว้นั่งเล่น
อ่
อ่
นอนเล่นนะครั
า
า
บ
เยี่ยมมากเลยค่ะเยี่ยมมากโอ้โห
ครับ
สมัยน้องเนี่ยมีไหมคะมุมแบบนี้
พี่อย่าถาม
<laughs> จำได้พอจะมีนะที่ศูนย์บัน
ทุก อ่าศูนย์บรรณสารใช่ค่ะเก้าอี้ดูดวิญญาณค่ะ
เก้าอี้ดูดวิญญาณเออเก้าอี้ดูดวิญญาณฮะ แต่ถ้าแถวนี้ตอนนี้ก็มาดูดอยู่แถวนี้ได้นะ
มาดูแถวนี้
มานี้
วิญญาณ
ได้นะคะ
ได้ใช่ครับ
เซได้
ทุกอย่างก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ
รอเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มา
ใช่ อ่า
ค่ะ
อ่า
เออดีค่ะก็ดีใจแทนน้องๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ครับผม
ที่เขาได้มีสถานที่แบบนี้นะคะอันนี้เป็น
ครับ โซนนี้เด็กๆชอบมากโซฟานี่เด็กๆ
โอ้ยนี่มุมนี้เลยครับเหลืองอ่า
อ๋อโซฟาเหลือง
ชอบมาก ใช่ครับ
แต่ละมีตุ๊กตุนตุ๊กตามีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเหมาะ
ใช่ครับ
กับคนน่ารักอย่างนี้
อันนี้เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ของส
นั่งตรงนี้จะสวย นั่ง
อ่า
มาย
นั่งแล้วจะสวยขึ้นทันที
นั่งแล้วจะ
อ่า
นั่งแล้วจะสวยก็จะ
สวยขึ้นว้าว
สว่างว้าว
อ่า
สวยไหมคะอ่า
อ่า
อ่า
Smile and Smart Center นะคะของ
ครับผม
ใช่ครับ
ส่วนกิจการนักศึกษานะคะดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับผมไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพใจก็มาพักผ่อนเบรกอริยบทก่อนเข้าห้องเรียนก็ได้นะครับผม
ได้ค่ะมานั่งทำงานกลุ่มก็ได้เยี่ยมมากเลยนะคะ
อ่า
ค่ะหรือจะมาทำแบบทดสอบอยากรู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไง
พี่
อ่า
อ่
เออ
อ่าอ่า
าค้นหาบุคลิกภาพตัวตนอาชีพได้หมดเลยใช่ไหม
เครียดไหม
ได้หมดเลย
คะ
อ๋อ
ใช่ครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
อันนี้ก็เก้าอี้
นวด
นวด
อันนี้นวดได้เหรอคะ
ยังใช้การได้ใช่ไหมครับผม
ยังใช้การได้
เรา
นั่ง
อยู่
ตั้งเราตั้งไว้ว่าเคยเป็นเก้าอี้นวด
ไม่จริงไม่จริง
<laughs> ตอนนี้นั่งได้ ครับผมเราก็ได้มาสำรวจทุกซอกทุกมุมนะครับของ
ค่ะ
Smile Smart Center นะครับแล้วก็คิดว่าหลายคนที่ห่างหายจากมหาวิทยาลัย
ค่ะ
WALAILAK ไปนานๆคงจะ นึกไม่ถึงว่าจะเกิดมุมอะไรแบบนี้เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัย WALAILAK ของเราครับผม
ใช่ค่ะก็เป็นมุมที่ช่วยส่งเสริมเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะแล้วก็เชื่อว่าจะอยู่เรียนที่นี่อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมไม่ใช่เฉพาะสุขภาพกายที่เราส่งเสริมนะครับสุขภาพใจก็เป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยของเราให้ความสำคัญด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอบคุณพี่หนุ่ยกับพี่แอ้เป็นอย่างมากนะครับผมที่ให้ความกรุณา
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พาชมนะครับและหลายคนก็คงหายคิดถึงพี่หนุ่ยกับพี่แอ้นะครับ
ใช่ ใช่
<laughs> โดยเฉพาะรุ่นแรกๆครับผม
และจะจำได้ที่นี่จำได้ไหมคะบางคนอาจจำไม่ได้ว่า
ค่ะ สถานพยาบาล
ครับ ผมหลงแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับผม
เมื่อกี้เจอไปแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะคะติดตามรายการ WOW WALAILAK นะคะผ่านช่องทาง WALAILAK Channel นะคะทางเว็บไซต์
ครับผม
YouTube นะคะแฟนเพจนะคะรวมถึง Instagram Twitter นะคะตามได้ทุกช่องทางนะคะ
ครับผมไปกด Subscribe
นะคะหรือกดไลค์
มะกรูด <laughs> อะไรก็ได้นะครับผม นะครับก็เพิ่มยอดวิวกันหน่อยนะครับแล้วผมคิดว่าเมื่อกระแสออกไปนะครับก็จะส่งผ่านข้อมูลเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆชาว
ค่ะ
WALAILAK และก็ผู้ชมที่สนใจนะครับวันนี้
ค่ะ
เราสองคนนะครับพร้อมกับพี่หนุ่ยกับพี่แอ้คงต้องลาไปก่อนนะครับผมพบกันกับรายการ
ค่ะ ค่ะ ว้าว WALAILAK
ว้าว WALAILAK ในครั้งต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย